แม่คะทำไมตัวนี้มันถึงลดได้ผลคะ
เอสชัวใช่ไหมคือทำไมถึงลดได้ผลอันนี้ลดจริง เพราะว่าตัวหน่อยเองเนี่ยลดมาจากแบบไซส์ XXL เนาะจนตอนนี้ไซส์ M นะคะ เพราะว่าในตัวเอสชัวนะมันมีสารสกัดจากธรรมชาติย้ำเลยนะคะว่าธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น L-carnitine tartrate L-carnitine fumarate ซึ่ง 2 ตัวนี้มันช่วยเผาผลาญแล้วก็ burn อยู่แล้วนะคะ สารสกัดจากชาเขียวแล้วชาเขียวของเราเป็นชาเขียวที่แบบผ่านนวัตกรรมที่แบบว่าล้ำมากๆที่โมเลกุลเล็กสุดๆที่แบบ ดูดซึมได้เลยเพราะตัวนี้ก็ช่วย burn เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากพริกไทยดำดอกคำฝอย ก็เป็นช่วยลดไขมันสะสม แล้วก็ช่วย burn เช่นกันนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดกาแฟไม่คั่ว เมล็ดกาแฟไม่คั่วก็ มันก็ช่วยเรื่อง block burn คือทั้งหมดในนี้สารสกัดจาก ไม่ว่าจะเป็น lemon balm สารสกัดจากพริกสารสกัด ที่มีอยู่ในนี้ค่ะถามว่าถ้าเรากินทั่วๆไป แล้วกินสารสกัดพวกนี้ลงไป มันก็ช่วยเราบล็อกแป้ง burn ไขมันคุมหิวอิ่มนานเผาผลาญแคลอรี่ เหมือนกันแต่เรากินได้ไหมอะถ้าเรากินไม่ได้ในเอสชัวค่ะ มันรวมทั้งหมดอยู่ในเม็ดเดียว 1 แคปซูลเท่านั้น แต่ถ้าแบบน้ำหนักแบบ 80 กิโลขึ้นไปเนี่ยแนะนำ2แคปซูลนะคะ โอ้นี่เยินมากกินจริงๆนะคะเนี่ยก็ขายมาแล้ว เยอะมากๆเป็นล้านกล่องแล้วมั้ง ใครๆกินก็ชอบนะคะ ใครๆกินก็ชอบแต่มันมีคาเฟอีนนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครแพ้คาเฟอีนอะไรเงี้ยก็อาจจะกินไม่ได้เพราะว่าอาจจะเวียนหัวเพราะว่าในนี้มีทั้ง คาเฟอีน แอลคาเนทีน ซึ่งโอ้โห burn โหดๆทั้งนั้นเลย ดังนั้นใครที่จะแบบ กินจะต้องไม่แพ้คาเฟอีนนะคะ สารสกัดก็ไม่มีเลยค่ะ จากธรรมชาติล้วนๆ ถ้าคุณกินสารสกัดเหล่านี้จากธรรมชาติได้คุณก็ลดได้เหมือนกัน ถ้ากินไม่ได้ก็ เอชัว